ขอต้อนรับเข้าสู่สะกิดสานอน channel ที่ส่งเสริมให้คู่รักเปลี่ยนที่นอนแต่ไม่เปลี่ยนคู่นอน อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาเปลี่ยนที่นอนกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ถ้ามองหาที่พักเรือนไทยสไตล์ญี่ปุ่น ต้องที่นี่เลยค่ะ Ruen Khun Mae Homestay Ruen Khun Mae Homestay อยู่ติดกับริมแม่น้ำสแกกังเลยค่ะ และมีห้องพักทั้งหมดจำนวน เจ็ด หลังค่ะ ซึ่งแต่ละหลังจะถูกออกแบบในลักษณะคิวบิกค่ะ และมีสวนธรรมชาติเป็นพื้นที่ส่วนตัว private สุดๆเลยค่ะ ภายในตกแต่งเรียบง่าย ให้ความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ใช้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ ว่าจะถูกใจหรือเปล่า ส่วนอาหารเช้าที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบเซตเมนูนะคะ เรียบง่ายสไตล์โฮมสเตย์เหมือนมาทานข้าวบ้านคุณแม่จริงๆค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคา สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะสะกิดสาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ไหน เพื่อส่งเสริมความรักให้คึกคักตลอดเวลา บ๊ายบาย